เราต้องดูก่อนสิว่ามีอะไรที่ต้องปรับแต่งได้บ้างนะโอเคนึกออกละเริ่มเลย เอาเทปเป็นสีแดงจะได้มีคนเข้าร้านเยอะๆ แล้วก็มีนี้ด้วย ไข่มุกยักษ์รับรองคนที่ชอบไข่มุกชอบแน่
แล้วมีน้ำอะไรบ้างคะ
ก็มีชาเขียวนมเย็นโกโก้แล้วก็ชาเย็นจ้ะ ขอโทษทีไฟหล่น พีทเจ้าแบบชานมไข่มุกพ่นไฟไหมร้านพี่บัวมีแบบชานมไข่มุกพ่นไฟด้วยนะ
เฮ้ยโอเคค่ะเอาเลยเอาเลยหนูชอบ
แล้วก็น้ำตาลแดง ตอบไปก็พ่นไฟเลย
เฮ้ยหนูขอไปด้วยเลย
ได้เลย เอ้าแก๊สหมด ไม่เป็นไร มีอันสำรอง มานี่ก่อนยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะ
โอเคโอเคลืมลืม
ลองชิมดูซิ
ได้ค่ะ หืมอร่อยมากเลยค่ะ หนูชวนให้ทุกคนมาซื้อด้วยดีกว่า
ดีเลยกันเรียกมันเลยเรียกมาเยอะๆเลยนะ
ทุกคนมาซื้อชานมไข่มุกแล้วอร่อยมากเลย
ไข่มุกค่ะชานมไข่มุกชานมไข่มุก
ได้จ้าได้จ้าใจเย็นๆอ่าน้องคนเล็กก่อนเอาอะไรคะ
มึงนี่ไง
อันนี้เหรอ
สองแถวนะ นี่
มันจะพัง
ไข่มุก
โอเคเอาพังให้อยู่ครับ จุ๊บเลย
ไม่จบนะไม่เห็นไม่เห็นหนูรู้ไม่เห็น
เอาคนต่อไป
เอาเลยโกโก้
เอาไข่มุกไหมคะ
ไม่
โอเคงั้นแบบปกติ
เอารสอะไร
หกหมดแล้ว นี่ใครไหม
ผมเอาน้ำเย็นครับผมขอไข่มุกด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เอานี้นะ นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
เอารสอะไรคะ
เอาชานมไข่มุกโกโก้สองแก้วค่ะเอาให้น้องด้วยเย็น
โอเคงั้นโกโก้ไข่มุกหนึ่งนมเย็นหนึ่ง นี่จ้ะ นมเย็น
ขอบคุณค่ะ
เออแต่มันก็ดูธรรมดานะพี่ว่าก็เห็นร้านทั่วไปเขาก็ขายอยู่เหมือนกันมันจะอร่อยตรงไหน
แต่เนี่ยเป็นนมชีสพ่นไฟด้วยนะ ไม่เคยได้ยินอ่ะ พี่นุช ไปลองกันไหม
เออไป
ไปทางนู้นนะอืมขอบคุณนะ
โอเคไป
ชานมไข่มุกค่ะมาเร็วค่ะ
เฮ้ยนี่หรอ
ใช่จ้ะ
โหบัวเปิดร้านบนท้ายรถกระบะเลยเหรอ
ใช่ หาอาชีพเสริมสักหน่อยก่อนเปิดเทอมไงแล้วจะเอาอะไรล่ะ
เอาชาเย็นไข่มุกใส่นมนมอะไรนะที่เขาว่าที่เป็น signature อ่ะ
นมพ่นไฟเหรอ
ใช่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 ใส่นั้นด้วย
จัดไป
ของหนูเอาชาเขียวไข่มุกนมพ่นไฟเออใช่
นมพ่นไฟ
เฮ้ยบัวทำไงอ่ะขอดูหน่อย
ร้านด้านนี้มาดูเลย
ไหนไหนไหน
น้ำแข็งเยอะๆ แล้วแพรเอาอะไร
ชาเขียว
ต่อไปก็ใส่นมชีส เดี๋ยวเราให้พิเศษเลยเดี๋ยวเราใส่มาร์ชเมลโล่ไปให้ด้วย
โอ้ยน่ารักอะบัว
แล้วก็เผาด้วยไฟ
เอาบัว ทำไมไม่ใช้อันนี้อ่ะ
อันนั้นมันพังไปแล้วอ่ะก็เลยใช้นี้แทน
โอ้โหอย่าเอาปืนแก๊สที่บ้านเราเลย
อุ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมแก
แล้วมันจะกินได้ปะเนี่ยบัว
ได้สิถ้าไม่อร่อยอ่ะคืนเงินเลยแก
ยังไม่รู้รสชาติเลยแป๊บนึง
และแพรอร่อยปะ
อืมขออีกครั้งหนึ่ง อืม
เห็นว่าอ๋อก็ไข่มุกก็ใช้ได้
ตกลงอร่อยไหม
ขอชิมต่อแป๊บนึง นะชิมต่อเนาะอืม
เออเออเออพี่นุชมันอืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรื่องเงินน่ะ
เออไม่ค่อยอร่อยอะบัวก็จ่ายคราวหน้านะ
เฮ้ย
ว้ายว้ายมาเย็น
เฮ้ยเพื่อนบ้าทำอย่างนี้กับฉันได้ไงอ่ะ
บัวร้องไห้ทำไมเนี่ย
อุตส่าห์ขายชานมไข่มุกแต่โดนรุดกับแพ้ชิงไปไม่ยอมจ่ายตังค์อ่ะ
บัวอย่าร้องอย่าร้องร้องมางั้นเดี๋ยวพี่น่าช่วยอุดหนุนแล้วมีอะไรบ้างเนี่ย
งั้นต้องรอตัวนี้ ไข่มุกยักษ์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 
โอ้โห ใหญ่มากเห็นทะลุกตาพี่นาเลยอะดูดิ
ยังไม่มีใครเคยกินยังไม่มีใครเคยลองขนาดบัวก็ไม่เคยกินเลย
เอ้าแล้วมันจะอร่อยเหรอ
แล้วจะน้ำอะไรคะพี่นา เลือกมาเลยค่ะ
งั้นพี่นาขอน้ำชาเขียวละกัน
ได้ค่ะมา
อ้าวแล้วไม่ใส่ไข่มุกยักษ์ให้พี่นาเหรอ
เออว่ะจริงด้วย เปลี่ยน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  น้ำอะไรแล้วนะ
บอกแล้วว่าชาเขียว
อ๋อลืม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  มาเดี๋ยวทำเพิ่มไปอีก นี่อุ้ยนี่
โอ้ใจะดีอะบัวเฮ้ยนี่อยากแถมให้จริงๆหรือว่าขายไม่ได้กันแน่เนี่ย
นี่ ทั้งสองนี่ได้แล้วค่ะพี่นา
โอ้น่ากินมาก
ลองกินดู
ได้เลย
ไข่มุกใหญ่ลองดูดูนะคะ
อืม รสชาติดีเหมือนกันนะเนี่ย
Fifteen minutes later.
โอ้โหบัวก็ว่าแล้วทำไมคนอื่นถึงไม่กินแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
บัว ไม่เห็นจะอร่อยเลย
เออ
เอาเมนูอื่นมาดิ
เพราะฐานที่ไม่ยอมจ่ายตังค์รุดกับแพรต้องทำงานใช้รู้ไหม
เออไม่รู้อ่ะบัว
พีทก็ด้วยเพราะว่าไปสมรู้ร่วมคิดพวกนั้น
เอ้า
ก็ตอนที่บอกว่าไม่อร่อยไง
ไม่พูดนะแค่มาตั้ง
ไม่พูดไม่มันพูดมันมันตั้งไม่ก็พวกนี้ยังบอกว่าเนี่ยให้พูดว่าเนี่ยไม่อร่อยแล้วมันก็เลยมาตั้งว่าเนี่ยไม่อร่อย
อืมอร่อย
โอเคงั้นรอดตัวไปสองคนนี้ก็พองั้นก็ช่วยฉันเรียกลูกค้าเลย
ได้มาน้องแพร ลูกค้ามาเร็วนี่นี่มามากินชานมมาเร็ว
ลูกค้า ลูกค้า เฮ้ยพวกแกเรียกใครอ่ะไม่เห็นจะมีคนเลย
นั่นไงพี่เขาใส่เสื้อสีขาว
บ้าแก
นั่นน่ะเขายิ้มมาแล้วกำลังเดินมา
เฮ้ยเรียกอย่างนี้ไม่ได้ต้องเรียกให้ดีๆหน่อยต้องเต้น
โอเค งานถนัดพวกเราเลยเนาะสามสี่
ตืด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 
เต้นสิ ร่นเอวจับเอวด้วยจะได้แบบเหมือนร่นเอวไงอ่าหนึ่งสองสามร่นเอวร่นเอว ร่นเอว พี่เข้ามาจ้าตื่นตื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตื่น ตื่นตื่นมาเร็วน้องพีน้องพีทมาเร็วพี่หน้าพี่หน้ามาเร็วตื่นตื่นมาจ้าฉันไข่มุกจ้ามาจ้าตื่นตื่นตื่น
เฮ้ยเฮ้ย
เขากลัวแล้วแก
ตื่นตื่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังนะ
เป็นท่าบ้างท่านี้มันน่ากลัว
ทุกคนฟรีสไตล์เลยสามสองหนึ่งมาตื่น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 
ตืดตืด ตืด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 
อ่ะสายดาวสายดาว อ่ะ ตื่นตื่นตื่น
ไปเลยเอาสุดใครหิวบ้างยกมือเอาเอา
ว้าย
เอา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 
เอาบ้าง
อย่า ไป เอา เอาเอาเอาเฮ้ยไปไหนอ่ะไปไหนกลับมาก่อนจ่ายตังค์ด้วยยังไม่ได้จ่ายเลยเนี่ยไปไปไปตังค์ตังค์ตังค์ก่อนมาไปไปเออจ่ายตังค์ก่อน